กลับมาอีกครั้งนะคะกับเรื่องราวการค้ามนุษย์ค่ะแน่นอนค่ะเรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องราวระดับโลกค่ะและประเทศไทยเราเองนะคะก็เคยโดนหลายต่อหลายที่นะคะพูดจาดูถูกเอาพูดกันตรงๆเลยนะคะว่าประเทศไทยเราจัดการเรื่องนี้ได้หรือไม่แต่ในฐานะที่เป็นคนหนึ่งที่ทำงานด้านนี้มานานบอกเลยว่าประเทศไทยเราจัดการได้ดีมากๆค่ะดังนั้นมาฟังจากปากของคนที่ทำงานตรงนี้อย่างจริงจังท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะท่านพัชรีอารยกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องที่อยากจะรู้เหลือเกินนะคะว่าสำหรับปี 64 ของเราเนี่ยนะคะในส่วนของทางพม.เองค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจนะคะเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้เสียหายเห็นบอกว่ามีการใช้คำว่า Happy Shelter อันนี้นี่คืออะไรและ น่าสนใจยังไงบ้างคะ
Happy Shelter เนี่ยมันเป็นนโยบายที่จะให้ผู้เสียหายรู้สึกว่า เขาเข้ามาอยู่ในสถานคุ้มครองแล้วเนี่ยเหมือนเขาอยู่บ้านตัวเอง ให้เขามีความสุขในการที่มาอยู่
ค่ะ
ในสถานคุ้มครองของพม.เพราะฉะนั้น
ค่ะ
รูปแบบวิธีการก็คือการจะให้คนเรามีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้านเนี่ย
ค่ะ
ก็คือหนึ่งก็คือให้เขาได้มีอิสระนะคะให้ได้มีอิสระในการที่จะ
อืม
ทำงานในการจะฝึกอาชีพอะไรต่างๆนั่นคือส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราอยากให้เขามีกิจกรรมที่เขารู้สึกว่าเหมือนเขาได้สามารถติดต่อครอบครัวเขาได้ ก็คือกิจกรรมของ 80 เราเนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างกันอย่างมากนะคะเพื่อสร้างความสุขให้กับผู้เสียหาย
ค่ะ อืม
จากการค้ามนุษย์นะคะยกตัวอย่างนะคะเช่น
ค่ะ
ให้เขาสามารถวิดีโอคอลถึงพ่อแม่หรือคนที่เขารักเห็นหน้าเห็นตากันเขาก็มีความสุขนะคะมีความสุขว่าอย่างน้อยที่สุดรู้ว่าพ่อแม่เป็นยังไงและพ่อแม่เองญาติพี่น้องก็รู้ว่าเขาอยู่อย่างมีความสุขอย่างไร
อืม อืม
นะคะนั่นก็คือหนึ่งเรื่องนะคะ
ค่ะ
หรือที่เขาเข้ามาในประเทศเนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวเขามากับครอบครัว
อืม ค่ะ
แล้วบางครอบครัวก็มีลูกตัวเล็กๆติดมาด้วยนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ของเราก็อยากสร้างความสุข
ค่ะ
ให้กับครอบครัวของเขานะคะก็แอบไปดูว่าลูกเขาเกิดวันไหนนะคะก็ไปจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้
อืม อืม
ซึ่งก็จะเป็นเค้กวันเกิดได้เป่าเทียนวันเกิดอะไรเงี้ยเด็กเขาก็มีความสุขแล้วก็มีของขวัญให้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือหลายภาพไม่เคยเห็นนะแต่จริงๆแล้วคือใส่ใจหมดเลย
ใช่ค่ะจริงๆอ่ะเราต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ของเรานะคะใส่ใจเรื่องละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับกลุ่มที่ได้รับการคุ้มครองในสถานคุ้มครองของเราอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราดูแลอย่างดีค่ะ
แล้วด้วยกฎระเบียบต่างๆอันนี้บุ๋มขอพูดเลยนะคะว่าด้วยกฎระเบียบต่างๆเนี่ยที่ทางภาครัฐอาจจะต้องมีกับผู้เสียหายนั่นคือเพื่อความปลอดภัยของผู้เสียหายเอง
ถูกต้องค่ะ เพราะว่า เขาเป็นผู้เสียหายเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นผู้กระทำผิดเพราะฉะนั้นคำว่าเป็นผู้เสียหายก็คือเราต้อง
อืม ค่ะ
คุ้มครองเขาในทุกมิตินะคะในทุกมิติเพราะว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยออกไปข้างนอกไปทำงานอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้การคุ้มครองเขาว่าออกไปแล้วไม่ใช่ถูกผู้ที่เคยกระทำกับเขาอะ
อืม อืม
มาปิดปากฆ่าปิดปากไปเลยจะได้ไม่
อืม อืม
โดนดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่ว่าถ้าเขาถูกกระทำทางด้านจิตใจเราก็ดูแลด้านจิตใจมีนักจิตวิทยามาพูดคุยมาให้คำปรึกษานะคะให้เขารู้สึกว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
คนนี้คือคนที่เขาไว้วางใจแม้แต่ล่ามเราก็ให้เขาเลือกได้นะคะไม่ใช่ว่าเป็นล่ามที่พม.จัดให้
ค่ะ อืม ค่ะ
คือถ้าเขาสนิทกับล่ามคนไหนก็ให้เขาคุยกับล่ามคนนั้นเลย
แต่อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทางพม.ทำงาน เรียกได้ว่าด้วยหัวใจกันเลยนะคะนั่นก็คือ Tip Report นะคะของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะว่าเราทำงานแบบนี้อย่างไรตัวเลขต้องลดลงอย่างไรนะคะกระบวนการเป็นแบบไหนบ้างอยากให้ท่านช่วยเล่าถึงความคืบหน้าการทำงานทางด้าน Tip Report หน่อยค่ะ
เรื่องของ Tip Report ตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงได้ร่วมกับ ทุกหน่วยงานนะคะที่มีส่วนร่วมนะคะทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงสาธารณสุขอะไรทุกกระทรวงนะคะที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะก็ทำรวบรวม
ค่ะ ค่ะ
รายงานเป็น Tip Report นะคะซึ่งเราส่งไปแล้วนะคะส่งไป
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะคือส่งไปตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
อืม
เป็นชุดแรกซึ่งข้อมูลเนี่ยเราก็จะให้เห็นว่าประเทศไทย ตั้งใจมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์อย่างเต็มที่อย่างไรรวมทั้งเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับเจ้าหน้าที่รัฐนะที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการ
อืม
ค้ามนุษย์
อืม
เราก็เอาผิดอย่างจริงจังมีตัวเลขให้เห็นชัดเจนรวมทั้ง
อืม
งบประมาณเงินที่เราช่วยเหลือผู้เสียหายเนี่ยเราก็ให้เห็นชัดเจนว่าเราให้การดูแลผู้เสียหายในทุกมิติจริงๆอันเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราคาดว่าเราน่าจะยกระดับได้เดิมเนี่ยเรา
อืม
tier 3ขึ้นมา tier 2 2 ปี 3 ปีแล้วนะคะคิดว่าปีนี้
อืม
เป้าหมายนะคะหวังว่าอยากขึ้น
ค่ะ
tier 1 อยากได้
อืม
tier 1ก็พยายามให้เห็นว่าเราเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในทุกมิติทั้งมิติป้องกันมิติช่วยเหลือทั้งเรื่องของการดำเนินคดีความต่างๆนะคะนั่นคือส่วนหนึ่งและระหว่างนี้เรากำลังทำ
ค่ะ
progress report
อืม
เพราะว่าเรามีโครงการ Quick Win ที่เราจะให้เห็นที่ก้าวไปสู่
ค่ะ
tier 1เนี่ยเราทำโครงการ Quick Win ร่วมกับหลายหน่วยงานทั้ง ทางอัยการนะคะต่างๆเนี่ยเราก็คิดว่าโครงการ
อืม
Quick Win เนี่ยมันอาจจะยังไม่แล้วเสร็จในช่วงที่เรารายงานในช่วงมกราคมเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราทำ Progress Report เพิ่มเติมว่าหลังจากที่เรารายงานใน Tip Report แล้วเนี่ยใน Progress Report อะไรบ้างที่ประเทศไทยทำเพิ่มเติมขึ้นมาอีกที่ประสบความสำเร็จอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะให้เห็นความตั้งใจความมุ่งมั่นของประเทศไทยจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ อืม อยากจะให้ท่านพูดถึงหน่วยงานทั้งทางภาครัฐและเอกชน เราต้องมาร่วมมือกันค่ะ
ค่ะ
ท่านเชิญชวนได้เลยค่ะ
ก็ฝาก หน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะแล้วก็ภาคประชาสังคมนะคะซึ่งจะเป็นเสียงสะท้อนนะคะว่าประเทศไทยทำงานมุ่งมั่นอย่างไรงั้นถ้าหน่วยงานทุกหน่วยงานต่างเห็นอยู่ว่าประเทศไทยตั้งใจมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังอย่างเอาจริงแล้วก็เอาผิดกับ เจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปมีส่วนร่วมจริงๆเนี่ยก็อยากให้ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในเชิงบวกอย่างนี้ออกไปในต่างประเทศด้วยนะคะให้ต่างประเทศได้รับรู้มากขึ้นนะคะว่าประเทศไทยมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการค้ามนุษย์อย่างจริงจังค่ะ
ค่ะฟังแบบนี้แล้วก็ต้องให้กำลังใจกันค่ะกับการทำงานจริงจังเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์นั่นเองนะคะวันนี้ขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะสำหรับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านพัชรีอารยกุลค่ะกราบพระคุณค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามห้ามพลาดค่ะ